สวัสดีครับกับผมนายสุทธิดลวงศ์จลาครับผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานีครับวันนี้กับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการภารกิจของกรมพัฒนาที่ดิน สถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานีที่ดำเนินโครงการ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ดำเนินการในจังหวัดอุดรธานีครับจังหวัดอุดรธานีมีพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดล้านไร่เศษนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็น พื้นที่ภูเขาทางน้ำและก็แหล่งน้ำ และการคมนาคมที่อยู่อาศัยอีกส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่เกษตรพื้นที่ปลูกข้าวสองล้านไร่พื้นที่ปลูกอ้อยเก้าแสนไร่พื้นที่ยางพาราหกแสนไร่และก็พื้นที่มันสำปะหลัง หกแสนไร่และอื่นๆนะครับในจำนวนที่ปลูกข้าว จังหวัดอุดรธานีได้นำ อ่า AgriMap ที่กรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการว่าแผนที่เชิงรุกเนี่ยลงไปปฏิบัติในพื้นที่ ทำให้เราได้รู้ว่าพื้นที่ ตรงไหนปลูกอะไรเหมาะสมอย่างไรนะครับ ในจำนวนปลูกข้าวสองล้านไร่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมอยู่ประมาณแปดแสนไร่ ทำให้พื้นที่แปดแสนไร่จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยน เป็นพืชอย่างอื่น กรมพัฒนาที่ดินมีนโยบายให้ดำเนินการบริเวณที่ไม่เหมาะสม จำนวนแปดแสนไร่เป็นไร่นาสวนผสมครับพื้นที่ดังกล่าวไม่เหมาะสมนี่ก็คือ มีข้อจำกัดในการปลูกข้าวนะครับก็คือหนึ่งโครงสร้างดินไม่เหมาะสม ความอุดมสมบูรณ์ของดินที่ไม่เหมาะสม แล้วก็มีมักขาดน้ำในฤดูเพาะปลูก มีลูกรังปะปนนะครับเป็นดินตื้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นดินเค็ม อีกส่วนหนึ่งก็เป็นดินทรายจัด นะครับจึงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนโดย ใช้ AgriMap ของเรา มาเป็นตัวนำทางครับ สถานีพัฒนาที่ดินอุดรมาคัดเลือกกระบวนการแล้วก็ลงพื้นที่แล้วก็ไปประชุมชาวบ้าน กลุ่มเกษตรกร ที่เห็นความสำคัญและก็ร่วมมือที่จะดำเนินการกับสถานีพัฒนาที่ดินครับ ก็มีตัวอย่างที่จะให้ทางท่านได้รับชม อยู่ที่ตำบลสุมเส้าก็คือของนายคมสันโคสีทาบ้านโนนสร้างคำตำบลสุมเส้า อำเภอเพน เป็นดินชุดเพนมีลูกรังปะปนดินตื้นจากไม่มีน้ำเลยประสบความสำเร็จโดยการปลูกพืช ด้วยการ ปรับเปลี่ยน โครงการของกรมพัฒนาที่ดินทำคูล่อง ทำแหล่งน้ำ ปรับปรุงดินปลูกหญ้าแฝก และก็ปลูกไม้ยืนต้นเศรษฐกิจทำให้เกษตรกรซึ่งเป็นตัวอย่างตรงนี้มีเครือข่าย ดำเนินการไปอีกหลายคนนะครับเกษตรกรมีความมั่นคงทางอาหารและมีความมั่นคงทางชีวิตครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายคมสันโคสิทา อยู่หมู่ สิบสาม ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับผม ทางสถานีพัฒนาที่ดิน กรมพัฒนาที่ดิน จังหวัดอุดรธานีเข้ามาช่วยเหลือในการปรับเปลี่ยนพื้นที่นา ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ทำให้ผมประสบผลสำเร็จครับ จากประเด็นที่ว่าพื้นดินเขตชุดดินเพนเนี่ย เป็นดินที่มีหินลูกรังเยอะครับผมไม่เหมาะแก่การทำการเกษตร พอทางสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดอุดรธานีเนี่ย มาปรับเปลี่ยนรูปแบบมีการขุดคลองขุดบ่อขุดสระเนี่ยทำให้เกิด ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา โดยมีน้ำในการทำการเกษตร เรื่องของการปลูกแฝก รอบโคนต้นไม้ รอบขอบบ่อ เพื่อป้องกันดินพังทลาย รอบโคนต้นไม้เพื่อ อนุรักษ์ดิน ทำให้การเจริญโตของต้นไม้เนี่ยเจริญดีขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำชีวภาพ มาใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินของ ที่นี่ครับทำให้ผลผลิต จากที่ไม่เคยได้ผลผลิตที่ดีเลยนะ แต่ก่อนเนี้ยเคยปลูกปลูกข้าวสามสิบไร่นะได้ประมาณ สี่สิบหรือห้าสิบกระสอบเนี่ยลดเหลือจากการปลูกข้าวมาเหลืออยู่สาม สามไร่กว่าๆ ก็ได้ปริมาณ เท่าเดิมครับสามสิบหรือสี่สิบกระสอบเหมือนกันครับผม ประสิทธิภาพในการทำการเกษตรเนี่ยดีขึ้นครับผม